เรามีนิสัยในการที่เอาขยะไปทิ้งในที่ที่มันไม่ใช่อะ พอมีคนเจิมแล้วเนี่ยฉันก็เปิดตามฉันก็ไปทิ้งอยู่ตรงเนี้ยจนมันเหมือนเป็นแบบเป็นที่ที่ผมใช้คำนิยามว่ามาทิ้งรวมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
อา <chuckles>
การปรับเปลี่ยนเชิงกายภาพกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ต้องรอให้สักอย่างหนึ่งมันเสร็จก่อนแล้วเราค่อยทำคืออย่างเราเรียกร้องให้มันเกิดการจัดการบริหารขยะที่ดีไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำของเราเองในวันนี้หมายถึงว่าเราจะทิ้งเหมือนเดิมจะเห็นเสาไฟเราก็ไปทิ้งเห็นกำแพงเราก็ไปทิ้งเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับมันสามารถไปควบคู่กันได้
ค่ะ อือฮึ
ในการที่เราโอเคเรามาดูว่า ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถแยกขยะของเราเองได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างในพื้นที่ของตัวเองในส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อว่าการปรับเปลี่ยนเนี่ยมันจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ในระยะสั้นอยู่แล้วอย่างโคเปนเฮเกนที่เพิ่งได้รับรางวัลไปเนี่ยว่าเขาเป็นเมืองน่าอยู่ในปีนี้ที่เพิ่งชนะเวียนนาไป
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ คือผมลองเข้าไปค้นคว้าข้อมูลเนี่ยคือเขามีการวางแผนในการปรับเปลี่ยนเนี่ยมา 40-50 ปีกว่าจะได้ในระดับนี้
ค่ะ
และมันไม่ใช่แค่เป็น plan ของ คนที่มาเป็นผู้นำอย่างเดียวมันต้องเกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนทั่วไปด้วยคนทั่วๆไปต้องเอาด้วย
ค่ะ
ต้องเรียกร้องด้วยว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันต้องการสิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันอยากได้ผมเชื่อว่า infrastructure พื้นฐานนะครับมันจะทำให้เมืองฟังก์ชันแต่ผู้คนเนี่ยมันจะทำให้เมืองมันน่าอยู่ขึ้นถ้าเราสามารถมีส่วนร่วมแล้วก็ออกแบบไปด้วยกันกับภาครัฐ
ค่ะ